สวัสดีครับมานี่รีวิวรีวิวรีวิว นี่วันนี้มารีวิวนี่ครับไมค์ ครับซื้อมาใหม่ เห็นว่าหลาย ๆ คลิปนี้เวลาพูดไกลๆ กับ มือถือเสียงหรือว่ากับ กล้องเนี่ยเสียงมันเบานะ อันนี้คือไม่ได้ใช้ไมค์เนี่ยทดสอบให้ดูนะเสียงจาก โทรศัพท์โดยตรงนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนไปดูกันนะครับ เสียงจะแตกต่างกันหรือเปล่า นะครับให้กระเป๋ามาด้วยนะ นี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ยไลสตาร์ ไม่รู้ว่าเขาสกรีนมาเฉยมั้งอย่าไปสนใจยี่ห้อเลยนะ นี่พูดอยู่ใกล้ๆไมค์นะไม่ถึง1 ฟุตนะ ไม่ใช่จะพูดอยู่ใกล้ๆกล้องนะครับ เสียงก็เลยอาจจะดังๆหน่อยนะครับ ดังหรือเปล่าไม่แน่ใจรอดู นี่ครับ ในราคา 200 กว่าบาทเองนะเนี่ย นี่ for iPhone for Type C นี่นะครับ ติ๊กให้ด้วยนะ for Type C นะครับ ใช้กับมือถือที่เป็นก้น ที่เป็นรู Type C นะครับ K9 ก็ดูจากตัวหนังสือนะ คงไม่ต้องบอกว่าผลิตจากที่ไหนนะครับ <laughs> นี่เป็นไมค์คู่นะครับ รับ 1 ส่ง 2 ก็คือมีตัวรับ 1 ตัว แล้วก็มีตัว ส่งสัญญาณอีก 2 ตัว นะครับ ในราคา 240 กว่าบาทนะจำไม่ได้ ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ดูหน้าตาแพมแพม นี่ดนตรีเอกด้วยเรือ ไม่ออก ครับ สิ่งที่ได้มาไม่ นี่ครับ นะ ติดใช่ไหมเออใช่ ติดกับอันนี้ นะโอเค นี่ที่ชาร์จแบต ครับตัวนี้ ที่ชาร์จแบตตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวรับที่เอาไปเสียบเข้าก้นโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับนี่ตัวเสียบเข้าก้นเข้าตูดเข้าอะไรก็เข้าไปเถอะนะ <laughs> ที่เป็นไทซีนะครับ นะ นี่เสียบเข้าไป นะครับแบบนี้ ก็ใช้งานได้ อันนี้เครื่องนี้มันเสียแล้วนะ <laughs> เอามาทดสอบเสียบให้ดูเฉยๆนะครับ ที่เป็นไทซี นะครับผมก็ เดี๋ยวเช็คดูก่อนมีแบตหรือเปล่านะ ถ้ามีแบตเดี๋ยวทดสอบเครื่องที่อัดอยู่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูนะครับมีแบตหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียบเข้ามือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวทดสอบ โดนโลไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เช็ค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  อันนี้คือเทสจากไมค์นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ไหม ทดสอบนี้เดินออกมาประมาณ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร อันนี้ประมาณ 5 เมตรครับ ไม่รู้เสียงได้หรือเปล่านะ ทดสอบเรียบร้อยนะครับ มีแบตอยู่ใช้ได้อยู่ เสียงก็โอเคนะ ชัดไหมครับ เนี่ย เสียงประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้หนีบที่ปกเสื้อนะครับ ตอนนี้หนีบที่ปกเสื้อนะฮะ ตอนเปิดใหม่มันก็จะมีไฟกระพริบนี่ จะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ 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 ที่เปิดเห็นไหม ปุ่มสวิตช์นี่ ตรงนี้ นี่นะ แล้วก็กดเปิด กดแช่ไว้ ไฟมันก็จะกระพริบเห็นไหม อันนี้คือคอนเน็กแล้วนะครับ ถ้ามันคอนเน็กกับตัวรับได้ก็มันก็จะเป็นไฟสีเขียวขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวดูมีอะไรอีก ตัวนี้น่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ Type C นะครับ เหลือก็เอาไว้ชาร์จแบตนะ ไม่รู้ว่าใช้ข้างนอกจะใช้ได้นานเท่าไหร่เนาะ นะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกรอบ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตอนเอาไปใช้ข้างนอก แบตจะทนจะอึดขนาดไหนนะครับ ได้กล่องมาด้วยนะ ในราคา 200 กว่าบาทก็โอเคนะ ช่วยให้เวลาเราพูดเสียงมันชัดขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ